วันนี้พามาชมบรรยากาศที่แม่น้ำน่านนะคะ อุตรดิตถ์ นี่สายแม่น้ำน่านนะคะ น้ำเยอะเลยนะคะ ท้องฟ้าเมฆก็สวยงาม ก็ติดถนนนะคะเนี่ย ตอนนี้น้ำเยอะเลยนะคะ ไหลจากแพร่ ไปพิษโลกนะคะ พามาชมบรรยากาศนะคะ มวลน้ำ ที่มาจากน่านนะคะ ทางภาคเหนือ ท้องฟ้าก็สวยงามมากเลย น้ำเยอะมาถึงนี่แล้วนะคะเนี่ย นี่ พามาดูน้ำนะคะ เมื่อคืนก็ฝนตกหนักมากเลยนะคะ ที่อุตรดิตถ์ เมื่อวานที่ ฟากท่าก็มีน้ำป่านะคะ อุตรดิตถ์ แต่ออกไปทางนอกเมืองนะคะ ที่ในเมืองก็ยังปกตินะคะ ไม่มีน้ำป่า เพราะว่ามีเขื่อนเศรษฐกิจรองรับน้ำอยู่นะคะ ถือว่าวันนี้น้ำเยอะนะคะเนี่ย ก้อนเมฆสวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ ก้อนเมฆสวยงาม บรรยากาศ ท้องฟ้าสวยงาม น้ำก็เต็มเลยนะคะ อันนี้สายแม่น้ำน่านมาจาก ภาคเหนือนะคะ น้ำเชี่ยวแล้วนะคะตรงนี้ ตรงนี้มุมนี้สวยมากเลยนะคะเนี่ย ท้องฟ้าสวย สีฟ้าตัดกับก้อนเมฆแล้วก็ มีแม่น้ำน่านนะคะ ตอนนี้กำลังไหลไป พิษณุโลกนะคะ พามาดูน้ำนะคะ วันนี้แม่น้ำ รู้สึกจะเยอะกว่าทุกวันนะคะ ยังไงก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ กดไลค์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจรุ่งนภา แฟมิลี่ทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามารับชมเข้ามาให้กำลังใจนะคะ